เสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ทำไม ในเมื่อธุรกิจคุณขอเว้นภาษีได้ ทำบริษัท Software ทำแอปพลิเคชัน หรือ Digital Agency สิ้นปีมานั่งปวดหัวจ่ายภาษีนิติบุคคล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่คู่แข่งเขาจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์กันหมดแล้ว คุณอาจจะเข้าใจผิดว่า บริษัทเราเล็กนิดเดียว ไม่มีโรงงาน ไม่ได้ลงทุนร้อยล้าน ขอ BOI ไม่ได้หรอก ผิดมหันต์ครับ ยุคนี้ BOI เขาโฟกัสที่ Digital and Creative ครับ แค่คุณทำธุรกิจพัฒนา Software แพลตฟอร์มดิจิทัล หรือเป็นผู้ให้บริการคลาวด์คุณยื่นขอ BOI ได้เลย และทีเด็ดคือ เขาไม่ได้ดูว่าคุณมีเครื่องจักรกี่ตัว แต่เขาดูที่เงินเดือนพนักงานครับ ถ้าคุณจ้างโปรแกรมเมอร์ จ้างคนสายไอที ค่าจ้างพวกนี้แหละ เอามานับเป็นเงินลงทุนขั้นต่ำได้ แค่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อปีก็ได้แล้ว ถ้าขอผ่าน คุณจะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สูงสุด แปด ปี กำไรล้านหนึ่งก็เก็บเต็มๆล้านหนึ่ง ไม่ต้องแบ่งกรมสรรพากร SME ก็ทำได้ครับ เลิกกลัว BOI แล้วเดินเข้าไปปรึกษาเขาเถอะครับ เงินภาษีที่ประหยัดได้ เอามาจ้างคนเก่งๆ ได้อีกเพียบ